เราทุกคนหายใจได้ แต่จะมีสักกี่คนที่หายใจเป็น เราทุกคนสามารถวิ่งได้ แต่จะมีสักกี่คนที่วิ่งเป็น การฝึกฝนสร้างความแข็งแรง เสริมความแข็งแกร่ง นักกีฬาอาจเริ่มต้นจากพรสวรรค์ แต่ก็ชนะกันด้วยพรแสวง การซ้อมที่แตกต่างก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ความพร้อมในทุกด้านก่อให้เกิดความสำเร็จในทุกชัยชนะ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย